สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นหมวกกันน็อกแนวแบบ อเนกประสงค์แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแนวแบบ ใช้ใช้ขับขี่ท่องเที่ยวทั่วไปเดินทางในเมือง เออบ้าน ใน ทั่วๆไป นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหมวกของแบรนด์ Scorpion นะครับ ชื่อรุ่นอ่า Covert X นะครับ สีสันก็จะมีสีดำด้าน อันนี้เป็นสีเทาด้าน ดำเงา สีขาวลาย เอ๊ะแต่ทำไมใบนั้นไม่มีคางนะครับ คือมันเป็นหมวกที่มีลูกเล่น ให้ให้เลือกให้ชมกันนะครับ สามารถเลือกใช้ ฟังก์ชันต่างๆ เราก็มีลูกเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันว่าเจ้าตัว Covert X เนี่ย Scorpion นะครับ มันมีลูกเล่นอะไรกันยังไงบ้างนะครับผมเจ้าตัวพูดถึงลูกเล่นของเขาเนี่ยนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนหมวก full face ทั่วไปนะครับ มี shield ก็ดูดุดันเข้มเลยใส่จะเป็นไปคลาสสิกไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ด้านบนก็ทั่วๆไปนะครับ มีช่องลมนะครับ เปิดปิดนะครับ กดจากข้างบนไปนะครับ ตัว shield นะครับ เราก็ยกขึ้นจากตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวจับอยู่นะครับ ดันสุดมันก็ล็อกนี่กดมานะครับ ถ้าเราดันสุดปุ๊บ เราก็สามารถมีหมวกแนวๆละอ่า ปุ๊บเราขี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ โชว์หน้าโชว์ตามองวิวทิวทัศน์อะไรกันไป หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแนวอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเราสามารถที่จะเอาตัวปิดคางตรงนี้ออกได้นะครับ โดยการกด ปุ่มตัวนี้นะครับ ผมเรากดปุ๊บเราก็สไลด์ดึง สองข้างนะครับ กดแล้วก็ดึงนะครับ ตัวคางก็สามารถออกมาแล้วครับ พอออกมาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นเหมือนใบดำนี่ละก็กลายเป็นหมวก Open Face นะครับ shield ก็ยังทำงานได้นะครับ shield ก็เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ แล้วก็ยังกับตัว shield เนี่ยเอาเอาขึ้นเอาลงแล้วนะครับผม ก็เราก็สามารถที่จะ ทำเป็นแบบ ถ้าเราเอาลงแล้วเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวเนี้ยเขาก็จะมีตัวตัวปิดมาให้นะครับ เราสามารถเอาออกได้โดยการกดกดตัวนี้นะครับปุ๊บแล้วเราก็สามารถเอาเอาตัวแผ่นปิดตัวนี้ออกอ่ามีมาให้สองข้างเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาเข้าออกได้ นะครับ ก็กลายเป็นตัวอุดรูรูมันก็จะได้ดูเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เกิดดูเป็นช่องว่างอย่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากใส่กลับไปนะครับ เราก็แค่ดันสไลด์เข้าไปมันก็จะล็อกกึก คือเนี่ยนี่ก็กลายเป็นอ่าเป็นเป็นล็อกไปแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างกับตรงช่องตรงนี้ช่องตรงอ่า ตรงปากนะครับ บริเวณปากก็ดีไซน์ออกมาให้แบบ สวยงามดุดันดูเท่ๆนะครับ มีรูช่องลมออกไปนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านในเขานะครับ ด้านในบริเวณของของตัวกาดพวกนี้ก็จะมีเป็นเป็นบุผ้าแล้วก็มีตะแกรงช่องลมพวกนี้ให้ ให้ลมมันผ่านถึงเราได้ให้เราไม่รู้สึกอึดอัดรู้สึกร้อนหรืออะไรพวกนี้นะครับผมสายรัดคางนะครับอุ้ย สายรัดคางนะก็จะเป็นแบบตัวควิกล็อกนะครับ ดึงสีแดง มาปลดนะครับ เสียบ นะครับ เสียบเข้าไปแล้วเราก็สามารถปรับนะครับ ปรับตัวนี้ให้มันสามารถ ใหญ่เล็กได้ตามขนาดของแต่ละท่านนะครับ ว่าเราคนไหนใหญ่ก็ปรับขยายกว้างออกไปได้นะครับผมแล้วก็ บริเวณหูเนี่ยนะครับ ก็มีเขาเรียกเป็นช่องเว้าลำโพงได้ ตัวนี้เราก็ ยังหมวกเดี๋ยวนี้มันก็สามารถที่จะใส่พวกอุปกรณ์สื่อสารได้อยู่แล้วนะครับผม นวมภายในก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เป็นผ้าเนียนๆนุ่มๆรู้สึกได้ ขอบเขาก็ยังเก็บรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับ ตรงขอบด้านล่างพวกนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะครับ ตรงนิ้วที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ก็ดูสวยๆเรียบหรูนิดนึงนะครับ แล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ มีมอกมีมาตรฐานนะครับหมวกพวกนี้ก็ นำเข้ามาถูกต้อง แล้วก็มีมาตรฐานของมอกนะครับ เราใส่ได้ ป้องกัน อุบัติเหตุได้มั่นใจในความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นสี สีด้านนะครับ ตัวนี้เป็นเทาด้านๆเลยนะครับ ก็ สวยงามครับ เทาด้านตัดดำอันนี้เป็นดำด้านดำเงา แล้วก็อย่างเจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ ก็จะเป็นอ่าเป็นสีนะครับ เป็นลายกราฟิกนะครับ เป็นลายกราฟิก ลายกราฟิกเนี่ย ราคาก็จะจะแพงกว่าตัวสีสีสีเรียบสี plain ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายเท่ๆ ตัวนี้ก็เป็นสีด้านอยู่ดีนะครับ เป็นดำตัดแดงตัดอ่าขาวพวกนี้นะครับ ก็ เท่ๆแนวๆกันไปนะครับ จาก Scorpion Covert X นะครับ ชอบแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆของร้าน CHANGMOTO นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ changmoto.com นะครับ อ่า Facebook CHANGMOTO นะครับ Line แอด CHANGMOTO นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับทางช่องทางของ YouTube นะครับของ CHANGMOTO แล้วก็นำเสนออุปกรณ์ต่างๆนะครับในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรก็แนะนำสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ